สวัสดีครับเจมาโตะมาแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กับกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในปี ต้องบอกของไทยแล้วกันนะครับ กับกิจกรรมสงกรานต์นั่นเองนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวของแจกสงกรานต์นะครับ ซึ่งของใหม่เนี่ยจะรีวิวให้ดูหมด แต่ว่าของเก่าจะรีวิวให้ดูไม่หมด เพราะว่ามันเยอะมากจริงๆนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้น่าจะขาวๆนิดนึงเพราะต้องเปิดดูข้อมูลทางฝั่งขวานะครับ ก็ ปึ้งน่าจะขาวผิดปกตินิดนึงนะก็ไม่เป็นไร โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ตัวกิจกรรมสงกรานต์เนี่ยมันจะเริ่มขึ้นตั้งแต่ประมาณวันที่ 24 นะครับ 24 ก็คือวันพรุ่งนี้เดี๋ยวลงคลิปวันนี้นะครับ 24 แล้วก็อยู่กันไปยาวๆจนถึงนู่นนะ วันที่อะไรวะ21วันที่ 20 เดือนหน้านะครับ ก็คือ 24 มีนาถึง 20 เมษายนนะครับ ก็จะมีทั้งกิจกรรมในเกม กิจกรรมนอกเกมนะครับ มี เขาเรียกอะไรวิดีโอโปรโมทเยอะแยะมากมายนะ มีการนำสตรีมเมอร์นำคนดังต่างๆ มาเล่นคลิปนะ ไม่ว่าจะเป็น พี่ตาอูพี่ไปเฟิร์นนะครับ พี่นารานะ พี่อาร์มโอ้โห แล้วก็คนอื่นๆอีกมากมายนะ ไปดูคลิปได้นะ โอเค เริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับตัวกิจกรรมนี้นะครับ กิจกรรมสงกรานต์นี้อย่างที่บอกไปว่าเริ่มวันที่ 24 นะครับ ก็เริ่มมาเนี่ย กิจกรรมหลักอ่ะมันจะ ผิด มันจะเป็นกิจกรรมที่อยู่หน้าสงกรานต์ Free Fire นะครับ มันจะมีอันนี้น้องดูของคร่าวๆได้นะครับ ของเยอะแยะมากมายโอ้ นะ เยอะมากๆนะครับ โอเค กิจกรรมหลักๆเลยมันจะมีหน้าอยู่ในหน้านี้แหละนะครับ มันจะเป็นหน้าให้แลกของนะครับ ซึ่งไอตัวโทเค็นที่ได้แลกเนี่ยมันก็จะเอามาจากกิจกรรมต่างๆของช่วงสงกรานต์เยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วของที่ให้แลกเนี่ยดีมากๆเลยนะครับ อย่างอันแรกเลยแล้วกันนะครับ อันแรกที่ให้แลกเนี่ยมันก็จะเป็นอันนี้ของเก่านะครับ ก็คือตัวคาตานะ ที่ถ้าเกิดใครพลาดไปตอนที่เราแจกคาตานะอันเก่า ก็ สามารถมาเล่นกิจกรรมอันนี้ได้นะครับ ก็เป็นคาตานะน้ำสงกรานต์อยู่ไหนวะ อันนี้นะครับก็มาแลกได้นะครับ ตัวเขาเรียกว่าค่าแลกเท่าไหร่ก็ไปดูในเกมแล้วกัน แต่ว่า ก็คือแลกได้หมดอะจริงๆนะแลกได้หมดเลย ยิ่งถ้าเกิดใครมีของเก่าอยู่แล้วเนี่ยแลกเฉพาะของใหม่ก็จะไวมากๆ เล่นกิจกรรมไม่ต้องเยอะนะครับ นอกจากตัวนี้นะครับ ก็จะมีพวกคอลเลกชันเก่าๆเยอะแยะมากมายก็สามารถมาดูได้ แต่ว่าอีกอันหนึ่งที่สำคัญมากๆ แล้วก็เด็ดมากๆเลยก็คือตัวนี้นะครับ อยู่ในเสียงแล้วก็ข้อความด่วน ปึ๊บ คือ เสียงของ นาย พี่ยัดล็อก8นะครับแพ็คเสียงพี่ยัดแจกถาวรครับนะแพ็คเสียงเนี่ยเราไม่ค่อยแจกถาวรแล้วเพียก็คือแจกอายุโอเคถาวรไปรอบนี้แจกพี่ยัดถาวรนะครับเสียงน้องมาดูเรื่องนี้นะครับก็มี
อย่าให้มีครั้งที่สอง
แล้วถ้ามีล่ะพี่
อย่าให้มีครั้งที่สาม
แล้วถ้ามีครั้งที่3อ่ะพี่
ครั้งที่สี่นี่ไม่ควร
โอเค
มันจะตายแล้วเพื่อน พี่ตรงนี้พี่ชุบผมได้นะ
นะแล้วสุดท้ายพี่ชอบมากเลยก็คือ
เก็บเหรียญไว้ซื้อบ้านเหรอ
<laughs> นี่ความในใจ อันนี้นี่คือขอให้พี่เขาพูดเลยบอกอยากได้เข้าเกมมากเลยเวลาไปเล่นเกมแล้วแบบว่าเพื่อนในทีมมันไม่ชอบชุบอะอยากจะกดอันนี้ให้มันได้ยินว่า
เก็บเหรียญไว้ซื้อบ้านเหรอ
นะครับก็มาแลกได้เลยนะครับกิจกรรมแรก จากนั้นกิจกรรม ทุกๆวัน ทุกๆวันเสาร์อาทิตย์ กิจกรรมแรกโทเค็นก่อนโทเค็นเนี่ยน้องเข้ามาเล่นเกมครับเล่น20 40 60นาที login เข้าเกมก็ได้โทเค็นปั๊บปั๊บปั๊บจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะทุกวันจนจบกิจกรรมเลยส่วนเสาร์อาทิตย์เนี่ยโทเค็นมันจะคูณประมาณ5ให้สมมติว่าวันหนึ่งเราได้3 4 5 6 7วันหนึ่งได้7โทเค็นวันเสาร์อาทิตย์น้องจะได้ประมาณ30กว่าโทเค็นนะครับก็ทุกเสาร์อาทิตย์มันก็จะมีคูณโทเค็นให้ก็เข้ามาเล่นเกมเหมือนกันนะครับไม่ยากเลยทีนี้นอกจากนั้นเนี่ยทุกวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยมันจะมีรางวัลพิเศษให้ด้วยนะครับรางวัลพิเศษที่ให้วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยแต่ละอาทิตย์ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เริ่มจากอาทิตย์แรกเลยนะอาทิตย์แรกน้องเข้ามาเล่นกับเพื่อน1เกมเท่านั้นน้องจะได้ มอไซทรงเชง โคตรเด็ดโคตรอันตราย ในเว็บทรงเชงนะครับ เว็บฉลามทรงเชงป่าเบาะยาวๆเห็นไหม นะครับ อันนี้เล่นกับเพื่อน1เกมแล้วได้ถาวรด้วยโคตรคุ้มนะครับ มีกิจกรรม login นะครับเข้ามา login 1 3 5 7 9 วันก็ได้เป็นภาพโปรไฟล์ภาพพื้นหลังนะครับโปรไฟล์ก็จะเป็น ตัว นี้น่ารักไหม แล้วพื้นหลังก็จะเป็นตัว เดี๋ยวว่าตัวนี้นี่นะครับ น่ารักน่ารัก นอกจากนั้น login ก็จะได้ตัว skyboard ด้วย skyboard จะเป็น skyboard ในวานเพชฌฆาตเล่นน้ำโคตรน่ารักนะครับก็เป็นอีกหนึ่งอันที่น่ารักติดดาวไว้นะเข้าแก๊งสรรพสัตว์ นี่ ใช้ตัวนี้กันช่วงนี้ ชื่อกิจกรรม เสาร์อาทิตย์บอกกิจกรรมเสาร์อาทิตย์ให้กบให้หมดก่อนแล้วกันนะครับเสาร์อาทิตย์ที่2ก็คือวันที่ 5-6 นะครับวันที่ 5-6 เนี่ยน้องเข้ามาเล่นกับเพื่อน1เกมน้องจะได้ชุดใหม่ ที่เป็นชุดถาวร โคตรเท่โคตรอันตรายแล้ว ระดับสีเลยวะสีม่วง เดือนแบบ น่าจะระดับสีม่วง เป็นชุดที่ใส่ได้ทั้งตัวละครผู้ชายแล้วก็ตัวละครผู้หญิงด้วยนะครับก็ได้ไปก็ใส่ได้เลยไม่ต้องเลือกว่าแบบเอ้ย จะไปใส่ตัวละครเพศไหน นี่ชุดนี้นะครับเป็นชุดสุดหล่อสัตว์น้ำ หมุนให้ดู เท่มากคือเท่ทั้งตัว นะครับที่สำคัญคือของเด็ดคือรองเท้า นะเป็นรองเท้าแตะกินขา พอแรกก็เป็นเสื้อนะครับข้างในก็เป็นเสื้อยืดนะครับแล้วก็มีเสื้อใสๆคลุมอยู่ข้างนอกเหมาะกับการเล่นน้ำกางเกงเป็นขาสั้นแล้วก็ใส่เลกกิ้งไว้นะครับมีรอยสักฉลาม2ตัวอยู่ข้างล่างนะครับรองเท้าโคตรเด็ดรองเท้ากินขา ผู้หญิงที่อยากได้แบบรองเท้าเป็นรองเท้าแตะนะรองเท้าเท้าเปล่าเนี่ยตัวนี้ไปใช้ได้ สงกรานต์ใครโดนรองเท้ากินขาก็น่าจะเข้าใจความรู้สึกอยู่ตัวนี้ นะครับอันนี้เป็นแว่นนะครับน่ารัก มี การแต่งหน้านะครับเป็นดินสอพอง ปะแป้งลายดอกแล้วก็ทรงผมโคตรสวย หัวฟ้าอันนี้อาจจะดังก็ได้ในอนาคตแจกฟรี แค่เข้ามาเล่นกับเพื่อนนะครับวันที่ 5 6 1 เกมเอาไปเลยโอ้แจกโคตรง่าย อาทิตย์ที่3นะอันนี้ที่อาทิตย์ที่2ใช่ไหมอาทิตย์ที่3น้องจะได้ท่า เป็นท่าสุดหล่อสัตว์น้ำหรือว่าบางคนเรียกว่าท่าเต้นพี่อาร์ต ไม่ใช่พี่อาร์ตนี่นะเป็นพี่อาร์ตแบบ ที่เขาอยู่ใน TikTok เขาเต้นท่านี้อยู่ตอนนั้นนะครับ ก็จะเป็นท่าระดับสีฟ้า เลื่อนไกลไหม นี่ท่านี้ชาร์ป ก็รับฟรีถาวรเหมือนกันนะครับถาวรอีกแล้ว ต่อมามีแจกผลึกคริสตัลด้วยนะครับผลึกคริสตัลเนี่ยน้องก็เล่นจบเกมก็จะได้รับเศษผลึกนะดวงดีได้เยอะดวงซวยได้น้อยแล้วก็ทุกคนเนี่ยจะได้สูงสุดคนละ100อันนะครับแล้วก็รวมเป็นผลึกคริสตัลใหญ่ ซึ่งในตัวผลึกคริสตัลใหญ่เนี่ยก็สามารถไปแลก ของในร้านค้าผลึกคริสตัลได้นะครับก็จะมีชุด มาอัปเดตคล้ายๆสงกรานต์ปีที่แล้วนะครับเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็มีตัว AK ทองด้วยนะครับแล้วก็มี ของอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายในตัว ผลึกคริสตัลนี่ดูจากตัวนี้ก็ได้นะครับรูปตัวนี้ก็ได้แต่เข้าไปดูในเกมจะมีเยอะกว่านี้นะครับก็ไปดูได้อีก ต่อมา มีกิจกรรมให้เล่นมี map ใหม่2 map ให้เล่นนะครับ map หนึ่งเนี่ยจะเป็น map สงกรานต์ใครที่ดูคลิปวิดีโอสงกรานต์เนี่ยเราก็จำลองคลิปนั้นเนี่ยเข้ามาอยู่ในเกมนะครับก็มีตัวละคร อยากสวมบทบาทเป็นแบบว่านั้นหน่อยไปไล่มนต์ใส่ใครก็มีนะครับมีโซนเต้นมีโซนรับพรจาก จันหน่อยด้วยจันหน่อยจะมาปฏิเยปฏิเทเทนาอวยพรเราให้เราสุ่มกาชาดวงดีนะครับแล้วก็เยอะแยะมากมายมีโซน สตรีมเมอร์ตกน้ำด้วยน้องสามารถเข้าไปเลือกปีที่แล้วเนี่ยเห็นไหมไปต่อคิวกันใช่ไหมอยากปา GM ไม่ตกน้ำใช่ป่ะแต่ว่า GM ไม่ตกปีนี้มีนะครับก็คือน้องสามารถไปเลือกคุยกับตัวละครในเกมเนี่ยมันจะอยู่ใน map นั้นนะแล้วก็อยากปาใครตกน้ำมันก็ปานะมันก็มีให้ปาให้เขาตกน้ำนะมันก็จะสาดใส่หน้าเขาหน้าก็จะเปียกทุเรศนะสตรีมเมอร์ก็จะหน้าตาทุเรศนิดหนึ่งนะเพื่อเป็นความสะใจของน้องๆ ก็เล่นได้ใน map สงกรานต์อันนี้คือ map ที่1นะครับส่วน map ที่2นะครับ map ที่2อันนี้จะเป็น map แข่งรถนะครับแข่งรถเนี่ยจะเป็นแข่งอุ้ย ตัวมันไถไปฝั่งนู้น แข่งมอเตอร์ไซค์แบบ 1-1 นะเข้าไปแข่งได้เลยแล้วคนที่ชนะคนที่แพ้เนี่ยก็จะได้ตัว เงินเพื่อที่จะไปอัพรถให้รถมันแรงขึ้นอะไรขึ้นนะครับซึ่งความฮาของมันคือเวลาที่น้องเล่นไปเนี่ยน้องจะเจออีเวนต์แปลกๆเจอแบบ เขาเรียกว่า เดี๋ยวก็เจอคนข้ามถนนบ้างขับไปเจอไฟแดงบ้างขับไปเจอแบบที่เหินบ้างอะไรเงี้ยนะครับก็สนุกสนานกันไปนะครับอันนี้ก็ไปเล่นกิจกรรมได้นะเราก็มี map ใหม่2 map map เนี่ยจะเปิดตั้งแต่วันที่27นะครับ27ก็ เข้าไปเล่นกันได้เนาะ ต่อมา มีอะไรกัน มีอัปเดตตู้ โกด้วยนะครับตู้โกแล้วก็จะมีชุด ของเก่าของสงกรานต์ปีเก่าๆเนี้ยใส่เข้าไปเพิ่มอีก2ชุด ก็ไปเล่นได้ตู้โกเนี่ยจะอัปเดตวันที่12เดือน เมษายนนะครับ12เมษายนนอกจากนั้น ก็มีของอื่นอีกแจกอีกเช่นแบบว่าพวกคอลเลคชันเก่าๆของสงกรานต์อะไรเงี้ยนะครับปืนเก่าๆสงกรานต์ก็มาแจกด้วย มีกิจกรรมเล่นฟรีทุกตัวละครด้วยนะครับตัวนี้เอาค้าง กิจกรรมเล่นฟรีทุกตัวละครเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ เหมือน แบบไหน หาไม่เจอ วันที่ ไหนวะ เอาหาย กิจกรรมเล่นตัวละครฟรีหายวันที่5นะครับวันที่5เดือนเมษา แล้วก็มีกิจกรรมแจกของอื่นอีกแต่ว่าเขายังไม่ให้บอกว่าแจกอะไรเพราะมันเป็นของดี ที่ไม่เคยแจกมาก่อนใบแค่นี้แล้วกันนะครับใบแค่นี้แล้วกัน นี่ดูน้องดูจริงใจนะครับก็อันนี้เป็นตารางแบบคร่าวๆคร่าวๆนะครับ มันจะมีกิจกรรมแทรกเข้าไป หนึ่งตัว หนึ่งตัว ที่ใบให้ว่าแจกของที่ยังไม่เคยแจกนั่นแหละจบวันนี้นะครับก็ยืมไปเล่นกิจกรรมกันด้วยสงกรานต์ปีนี้แจกเยอะแจกดีนะครับของจำนวนของก็เยอะด้วยแล้วก็ของก็ดีด้วยนะครับไปเล่นกันเยอะๆนะครับ จบนะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube IG TikTok ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบายจ้า คลิปนี้พยายามพูดไปไม่งั้นเดี๋ยวนาน ปิดคลิปตรงไหนวะ